มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดรับสมัครนักศึกษา TCAS 64 รับสมัครนักศึกษา TCAS 64 รอบที่ 2 โควต้า 14 จังหวัดภาคใต้ และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระหว่างวันที่ 2 มีนาคม ถึง 29 เมษายน 2564 นี้ สมัครเลยที่ entry.wu.ac.th สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในรายการ Walailak Moving Forward Student Talk ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความพร้อม ศักยภาพและความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นประจำทาง Walailak Channel ค่ะ และคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะ ว่าสาขาชีววิทยาและสาขาเคมีเขาเรียนและเขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไร และที่เห็นว่าเขาอยู่ในแลบเนี่ยเขากำลังทดลองเรื่องอะไรอยู่ และที่เขาร่ำลือกันนักหนาค่ะว่าเรียนยากมากต้องจำเยอะนู่นนี่นั่นสูตรเยอะเนี่ยมันจริงไหม วันนี้เราจะมาหาข้อมูลแล้วก็จะมาหาคำตอบกันค่ะว่าสิ่งที่พูดมาจริงหรือเปล่ากับเรื่องราวของเด็กชีวะและเคมีวลัยลักษณ์ตอนนี้ผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านก็อยู่กับดิฉันแล้ว ขอต้อนรับนางสาวกฤติยาอักษรนำและนางสาวชนิดาจักรวัฒน์นักศึกษาหลักสูตรวิทยาศาสตร์เชิงคำนวณชั้นปีที่ 4 ขอต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ
แหม่น้องนุกเนี่ยเพิ่งมาเลยเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้มาอีกครั้งหนึ่งตอกย้ำกันสักนิดนึงสำหรับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ แต่วันนี้ลงลึกกันในเรื่องของหลักสูตรมากยิ่งขึ้น ให้น้องแนะนำตัวกันก่อนอ่ะเริ่มจากท่านแรกเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวกิตยาอักษรนำค่ะชื่อเล่นชื่อออนเรียนสาขาชีววิทยาค่ะ
ค่ะ เป็นศิษย์เก่ามาจากที่ไหนเอ่ย
อ๋อเป็นศิษย์เก่ามาจากโรงเรียนเบญจมาราชูทิศนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะมาไกลมากจริง <laughs> อ่ะอีกคนนึง
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวชยาจักรวรรดิค่ะชื่อเล่นชื่อนุกนะคะมาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราชค่ะตอนนี้เรียนสาขาเคมีค่ะ
ค่ะ ทั้งสองคนเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เมื่อม.ปลายเนี่ยน้องๆเรียนสายวิทย์มาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเราไปโดนตัวไหนทำให้เรารู้สึกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันใช่เลยแหละ อะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบหรืออยากเรียนด้านของเคมีล่ะคะน้องนุก
อ๋อสำหรับนุกนะคะก็คือเหมือนกับตอน มัธยมปลายเนี่ยค่ะได้มีโอกาสทำเกี่ยวกับงานวิจัยเกี่ยวกับทางด้านของเคมีค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็ตัววิชาเคมีเองเนี่ยก็คือมีหลากหลายสาขาที่น่าค้นหามากๆเลยค่ะก็เลยเลือกที่จะเรียนต่อทางด้านของเคมีค่ะทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
อืม แล้วน้องออนล่ะคะ
ของหนูก็รู้สึกว่าตอนเรียนนะคะก็รู้สึกว่าแบบ ชีวะเนี่ยมันเป็นสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นในร่างกายเราหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเกี่ยวกับชีวะหมดเลยแล้วแบบว่าก็เลยมีความสงสัยพอสงสัยเรารู้สึกว่าชีวะมันสามารถตอบปัญหาเหล่านั้นได้ก็เลยรู้สึกว่ามีความสนใจที่จะเรียนชีวะค่ะ
อืม น่าจะใช่ในแบบที่ชอบน่าจะตอบได้ในสิ่งที่สงสัยด้วยก็เลยเลือกเรียนสาขานี้แล้วทำไมถึงต้องเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Walailak ล่ะคะ
เพราะว่ารู้สึกว่าวลัยลักษณ์เป็นมหาวิทยาลัยที่สภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็ไม่วุ่นวายมากค่ะแล้วรู้สึกว่าคณะอาจารย์มีความพร้อมและก็มีศักยภาพสูงก็เลยรู้สึกว่าเลือกเรียนที่นี่แหละคือโอเคแล้วแล้วก็
คือใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วนุกล่ะทำไมเลือก Walailak อ่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนุกกำลังลังเลค่ะระหว่างมหาวิทยาลัยลักษณ์กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะมหาวิทยาลัยหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเนี่ยอยู่ประมาณสัก15วันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากเลยเราต้องตื่นเช้าเราต้องนั่ง
อืม
BTS เราต้องต่อคิวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กลับกันกับการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ที่มวลัยลักษณ์เนี่ยเรารู้สึกว่ามันสบายกว่าแล้วรู้สึกว่าเราต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบ slow life แบบนี้ค่ะใช่ใช่
อืมเป็นคน slow life ไม่ชอบความวุ่นวายทั้งคู่เลยพูดเรื่องของความวุ่นวายเป็นหลักจริงๆ Walailak ก็อยู่ใกล้สถานที่ที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมไม่ต้องไป
ที่นี่อากาศดีด้วยค่ะ
อยู่กับ PM 2.5 เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ต้องไปต่อคิวขึ้น BTS ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะไปไหนก็คือเดินทางได้สะดวกมีรถไฟฟ้าด้วยตอนนี้ที่วลัยลักษณ์อ่ะทีนี้พอเราเข้ามาเรียนจริงๆเนี่ยสาขาที่เราสนใจเนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะเดี๋ยวเอานุกก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะก็ จากที่ได้เข้ามาเรียนใช่ไหมคะเหมือนปีแรกค่ะ
อืม
จะนักเรียนเนี่ยจะต้องทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนทุกวิชาเลยทั้ง4วิชาค่ะไม่ว่าจะเป็นชีวะคณิตฟิสิกส์เคมีค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ค้นหาตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยชอบในสาขาอะไรกันแน่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะส่วนตัวนุกเองเนี่ยนุกก็ชอบเคมีเพราะว่าเหมือนกับได้ลองเรียนกับอาจารย์ใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์เนี่ยมีความพร้อมมีศักยภาพแล้วก็รวมถึงตัวแลบเองด้วยเนี่ย มันจะมีงานเป็นงานเปิดบ้านนะคะก็คือจะให้แต่ละคนเนี่ยได้ไปเรียนรู้ว่าแต่ละแลบของสาขาเคมีเนี่ยทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบแล้วก็อยากที่จะทำตรงนี้ค่ะ
ค่ะคือตอนปีหนึ่งเนี่ยเรียนพื้นฐานเหมือนกันหมด
ใช่ใช่ค่ะ
ทุกศาสตร์ทุกด้านของวิทยาศาสตร์ที่เรามีทั้งเคมีฟิสิกส์ชีวะและก็คณิตศาสตร์อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรแล้วเรามาเลือกตอนที่เรามาเลือกสาขาจริงๆเนี่ยมันปีไหนล่ะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ประมาณปีสองเทอมแรกๆหรือปีหนึ่งเทอมสุดท้ายอะไรเงี้ยค่ะก็คือเริ่มเลือกกันได้แล้ว
อื มโอ้ใช้เวลาศึกษากันอยู่ประมาณปีนึงเนาะเพื่อจะให้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดมาเนี่ยใช่จริงๆหรือเปล่า
ปีหนึ่งเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วของน้องล่ะคะน้องออนพอเข้ามาเรียนจริงๆคือเราก็เหมือนกันใช่ไหมเรามาตัดสินใจเลือกจริงๆก็คือปีสองแต่พอเข้ามาเรียนจริงๆแล้วมันเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมเรื่องของชีวะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็บางอย่างก็เหมือนนะคะแต่ว่าบางอย่างก็ต่างจากที่คิดไปอย่างเช่น
อืม
พวกบรรยากาศในการเรียนพวกแลบอะไรอย่างนี้ค่ะก็ต่างจากที่คิดไปค่อนข้างจะเยอะ
ตอนแรกคิดว่ายังไง
ตอนแรกก็คิดว่าคงจะแบบว่าต้อง เครียดมากกว่านี้หรือว่าต้องแบบอยู่แต่แลบไม่ได้ไปไหนเลยแต่ว่าพอมาเรียนจริงๆก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เครียดขนาดนั้นทุกอย่างมันก็มีคือมีความยืดหยุ่นหมดแล้วก็แบบพอไม่เข้าใจอะไรก็คือปรึกษาอาจารย์ได้หมดเลยอาจารย์ก็แบบว่าพร้อมที่จะให้คำตอบเราแล้วก็ให้คำปรึกษาก็รู้สึกว่า
อืม
โอเคในการที่แบบว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ก็ไม่ได้เครียดอย่างที่คิดค่ะ
อืมไม่เครียดอย่างที่คิดแล้วเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างล่ะคะเรื่องของชีวะ
ใช่ค่ะ ชีวะนะคะก็คือเรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตค่ะก็เกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศอะไรประมาณนี้ค่ะก็เรียนทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ
เราต้องเรียนเจาะลึกลงไปมากแค่ไหนอะ
ก็เรียนถ้าเกี่ยวกับสิ่งเล็กๆนะคะก็คือตั้งแต่เซลล์ที่อยู่ในร่างกายเราเลยค่ะจนกระทั่งแบบมาอวัยวะมาเป็นตัวเราแล้วก็พวกสิ่งแวดล้อมสัตว์ ป่าไม้อะไรต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก็ถือว่าเรียนตั้งแต่สิ่งเล็กที่สุดยันไปจนถึงสิ่งใหญ่เลยค่ะ
ถึงสิ่งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะเรียนได้รวมถึงระบบนิเวศด้วยไม่ใช่แค่สิ่งที่จับต้องได้อย่างเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
แล้วเราชอบอันไหนที่สุด
ส่วนตัวชอบเซลล์ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ เล็กๆเล็กๆหมดเลยค่ะแล้วก็ประกอบมาเป็นร่างกายของเราได้ก็คือประกอบมาจากสิ่งเล็กๆเนี้ยค่ะก็เลยรู้สึกสนใจว่า มันมีกลไกการทำงานยังไงที่แบบว่าแค่จากสิ่งเล็กๆที่ด้วยตาเปล่าของเราก็ยังมองไม่เห็นแต่ว่าสามารถมาเป็นเราที่แบบว่าทำได้ทุกอย่างได้ก็เลยรู้สึกว่ามีความน่าสนใจในด้านนี้ค่ะ
อืม สิ่งเล็กๆที่เป็นจุดกำเนิดในหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะ ใช
เนาะ
่
แล้วมาที่น้องนุกล่ะคะเรื่องของเคมีเนี่ยจริงๆแล้วเขาเรียนเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ จริงๆเรื่องของเคมีเนี่ยก็คือเรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวสารตัวหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะหรือแบบการทดสอบสารตัวนั้นหรือการสกัดสารอะไรก็ได้ออกมาอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นถ้าพูดง่ายๆเลยเหมือนกับเราต้องการที่จะตรวจสอบประหลอดอย่างเงี้ยค่ะในครีมที่แบบมีอันตรายต่อตัวเราใช่ไหมคะเราก็สามารถนำตัวครีมตัวนั้นเนี่ยมาทำการทดสอบทางด้านเคมีได้โดยอาจจะทำให้ถ้าเกิดว่ามีสารประหลอดเนี่ยจะทำให้สารตัวนั้นเนี่ยเปลี่ยนสีนะ
อืม
แล้วก็จะทำให้เรารู้ว่าในครีมตัวนี้มีสารประหลอดนะอะไรเงี้ยค่ะก็คือ
อืม
สามารถ apply ไปได้กับหลายๆอย่างเลยค่ะแล้วก็เหมือนกับ อย่างเช่นเราชอบในเรื่องของน้ำหอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
ในการที่จะสกัดน้ำหอมออกมาเนี่ยมันก็ต้องดูว่าจะต้องสกัดจากอะไรสกัดจากไม้สกัดจากพืชหรือสกัดจากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะต้องใช้อะไรเป็นตัวสกัดออกมาให้มันมีกลิ่นที่ดีติดทนนานอะไรเงี้ยค่ะก็คือเคมีนั่นก็คือกว้างมากๆค่ะ
อืม ก็คืออยู่ในชีวิตประจำวันเราอะตั้งแต่เราลืมตาขึ้นมาตั้งแต่ล้างหน้าแปรงฟัน
ใช่ใช่
ทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ก็เกี่ยวข้องกับเคมีหมดเลย
ใช่ค่ะมันก็มีสารเคมีเป็นตัวประกอบอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ
ค่ะแล้วในการเข้ามาเรียนเคมีจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับที่เราเคยเห็นในทีวีหรือในละครในหนังไหมคะที่แบบพอหยดสารลงไปแล้วมันจะมีแบบควันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แบบตุ้มตามขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันจะมีอย่างนั้นจริงๆไหม
<laughs> ก็จริงๆก็มีบ้างค่ะในการทดลองว่าสารตัวนี้กับสารตัวนี้พอมันผสมเข้ากันเนี่ยมันอันตรายนะอะไรเงี้ยค่ะก็จะเกิดแบบ
อืม
ระเบิดขึ้นมาอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะแล้วก็เหมือนกับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการไปศึกษาจริงๆเนี่ยค่ะเราก็ต้องมีความปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องศึกษาเกี่ยวกับว่าสารตัวนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงมันเอาไปทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็คือ เราศึกษาแล้วแต่ความสนใจได้เลยค่ะ
อืมในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้ระเบิดตุ้มตามมันอาจจะแค่แบบแค่เปลี่ยนสี
ใช่ใช่ ใช่ใช่แค่เปลี่ยนสีใช่
หรืออะไรแบบนี้เนาะคือทดสอบหลายๆเรื่องแล้วแต่เราจะเลือก
ใช่ใช่
ทีนี้พอเขาบอกว่าเรียนสองอย่างเนี้ยมันต้องมีสูตรแน่นอนทั้งเคมีทั้งชีวะต้องจำสูตรเยอะไหมน้องๆหลายคนกลัวเลยนะพอบอกว่าต้องท่องจำอย่างเงี้ยอาจจะแบบตารางธาตุอย่างเงี้ย โอ้ท่องกันมาตั้งแต่ม.4
อืม
ม.5 ม.6 ถามว่าตอนนี้พี่ได้ใช้ไหมก็คือไม่อ่ะและน้องๆได้ใช้แน่นอนการท่องมีผลกับสิ่งที่เราเรียนไหมคะ
จริงๆมีผลไหมก็คือมีผลค่ะทำให้บางทีถ้าเกิดเราจำไม่ได้เนี่ยเราสามารถนึกขึ้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลับไปดูอะไรเงี้ยค่ะก็คือมีผลแต่ว่าถ้าถามว่าจริงๆเนี่ยต้องจำสูตรถึงขนาดนั้นไหมเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วไม่ถึงขนาดนั้นค่ะเพราะว่าในการนำมาใช้จริงๆในวิชาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตอนที่เราเรียนมัธยมที่แบบ เราจะต้องสอบวิชานี้นะซึ่งวิชานี้เนี่ยมันก็จะเป็นการรวมหลายๆวิชาเข้าด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะต้องจำสูตรเยอะมากเพราะมันคือการรวมหลายๆวิชาแต่เมื่อเรามาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะได้โฟกัสไปทีละวิชาค่ะทีละหน่วยย่อยของเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสูตรอะไรอย่างงี้ก็มีจำบ้างแต่ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็บางทีอาจารย์ก็จะมีสูตรมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าดูแล้วมันยากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะแล้วทางชีวะล่ะคะ
ทางชีวะส่วนมากจะไม่ค่อยเป็นสูตรค่ะจะแบบว่าเป็นเนื้อหามากกว่าเพราะว่าอย่างที่น้องๆหลายคนก็อาจจะรู้ว่าแบบชีวะคือเนื้อหามันก็ค่อนข้างจะแน่นเพราะว่าชีวะเนี่ยคำว่าชีวะมันก็แบ่งอีกหลายสาขาย่อยๆแล้วแบบว่าเนื้อหาก็เยอะมากแต่ว่าถามว่าจำไหมก็คือก็ต้องจำแหละค่ะเพราะว่าก็มันเป็นเนื้อหานะคะแต่ว่าคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าการจำก็คือความเข้าใจค่ะถ้าเราเข้าใจแล้วก็แบบสามารถคิดเป็นระบบได้ว่าแบบว่าอันนี้อยู่ในหมวดนี้นะเชื่อมโยงไปตรงนี้ยังไงเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องจำได้เลยนะคะก็คือแบบว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
คิดเป็นระบบเข้าใจแล้วก็เชื่อมโยงได้ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นค่ะ
อื มเพราะว่าเวลาเราไป search เหมือนพี่ไป search ใน Search Engine ทั้งหลายพอ
ค่ะ
เรียนชีววิทยาปุ๊บคำแรกเลยคือจำเยอะน้องทุกคนก็อาจจะกลัวแต่คือเรามีกระบวนการในการจำเหมือนที่น้องออนบอกว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันจะทำให้ง่ายขึ้น
อ๋อใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้ก็บอกว่าเรามี trick ในการจำมีอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาค่ะแล้วอาจารย์ที่นี่ล่ะคะที่สอนน้องๆเนี่ยพี่ทราบว่าสำนักวิชานี้อาจารย์เด็ดมากอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆยังไงบ้าง
ใช่
ก็อาจารย์ก็คือมีความพร้อมมากๆเลยค่ะเหมือนของเคมีเองเนี่ยก็มีทั้งอาจารย์ที่ เป็นทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์หรือรองศาสตราจารย์นะคะ แล้วก็อาจารย์ก็มีเป็นอาจารย์ชาวต่างชาติด้วยซึ่งเราได้ทั้งแลกเปลี่ยนทางด้านวิชาการความรู้และยังได้แลกเปลี่ยนทางด้านภาษากับอาจารย์ด้วยค่ะแล้วก็อาจารย์เนี่ยมีการ take care ดูแลที่ดีมากค่ะโดยอาจารย์เนี่ยจะมองนักศึกษาเนี่ยเป็นภาพรวมแล้วก็ มองเป็นหน่วยย่อยด้วยค่ะว่าเด็กคนไหนไม่เข้าใจอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะคอยตามคอยดูให้ค่ะ
ค่ะแล้วทาง
ทางชีวานะคะก็อาจารย์ก็คือดีมากเหมือนกันค่ะอาจารย์มีความพร้อมในการสอนแล้วก็แบบมีความรู้มีสิ่งใหม่ๆให้เราเรียนรู้เยอะมากเลยค่ะแล้วก็
ชีวะ
ที่สำคัญเลยคืออาจารย์เนี่ยพร้อมที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการไปศึกษาต่อหรือว่าการใช้ชีวิต แต่ว่าเรียกได้ว่าทุกเรื่องในชีวิตเราสามารถปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ
เป็นเหมือนพ่อแม่เป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนเพื่อนคือเป็นที่ปรึกษาคือคุยได้ทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของที่สำคัญมากๆด้านวิทยาศาสตร์คือเรื่องของการปฏิบัติเมื่อกี้การเรียนเราเรียนเยอะมากแล้วเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรเราชอบอะไรมีอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาแล้วเรื่องของห้องปฏิบัติการนะคะเรื่องของการทำแลบเนี่ย
ค่ะ
มันมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวให้น้องออนเริ่มก่อน
สำหรับหนูนะคะก็คือทำแลบเกี่ยวกับแลบเซลล์อย่างที่พูดไปว่าสนใจเซลล์ก็เลยเลือกที่จะทำแลบเซลล์ซึ่งที่มหาวิทยาลัยวลัยค่ะมีความพร้อมมากก็คือมีห้องแลบที่แบบว่ามีการแบ่งสัดส่วนเป็นห้องแลบห้องกินข้าวหรือว่าห้องพูดคุยแลกเปลี่ยน
ค่ะ
งานกันอะไรอย่างนี้นะคะแบบรู้สึกว่ามีความพร้อมมากแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือหรือว่าสารเคมีต่างๆที่อยู่ในห้องปฏิบัติการนะคะรู้สึกว่าเป็น แลบที่มีศักยภาพแล้วก็รู้สึกว่าดูดีมากเลยค่ะ
น้องทำเรื่องเซลล์เป็นด้านไหนของเซลล์ล่ะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
สิ่งที่น้องทำเนี่ยมันเป็นด้านไหนของเซลล์คือศึกษาอะไรเกี่ยวกับเซลล์
อ๋อ อันนี้คือศึกษาเซลล์มะเร็งค่ะ
ค่ะ
ก็คือเซลล์มะเร็งที่จะพัฒนาไปเป็นโรคมะเร็งนี่แหละค่ะก็คือศึกษาว่าตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยมันสามารถรักษายังไงได้บ้างก็คือหาวิธีการรักษาเซลล์มะเร็งในรูปแบบใหม่
อืม อืม
แต่ว่าในรูปแบบที่สนใจนะคะก็คือการใช้ฟิสิกส์ค่ะก็คือเอาฟิสิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวะแล้วก็ดูว่า
อืมอ่า
เซลล์มะเร็งเนี่ยมันตายไหมหรือว่ามันมีปฏิกิริยายังไงกับการรักษาแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ
หืม นี่คือผลงานของนักศึกษาที่เรียนชั้นปีที่4คือศึกษาด้านของมะเร็งและการฆ่าเซลล์มะเร็งโดยการใช้หลักของฟิสิกส์เข้ามาช่วยมาบวกกับชีวะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เก่งมากๆเลย
ค่ะ
เนาะไม่แน่น้องอาจจะมีชื่ออยู่ในแบบ
อืม
งานวิจัยงานตีพิมพ์งานวารสารก็ได้ พี่จะรอดูว่าจะมีชื่อของน้องออนอยู่ในนั้นหรือเปล่าเนาะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อมาฝั่งนี้บ้างล่ะเรื่องของห้องปฏิบัติการเมื่อกี้ชีวะเขามีสัดส่วนเรียบร้อย
ค่ะ
เคมีเป็นไงบ้าง
ก็ ที่นุกเห็นนะคะก็คือเรื่องของห้องปฏิบัติการเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเลยค่ะที่เราเรียนแต่ละสาขาเนี่ยก็รู้สึกว่าห้องปฏิบัติการของแต่ละสาขาเนี่ยก็คือมีความพร้อมมากๆทั้งเรื่องของอุปกรณ์ค่ะก็คือเพียงพอต่อจำนวนนักศึกษามากแล้วก็เมื่อเราได้แยกลงไปในเอกแล้วเนี่ยนะคะก็นุกเนี่ยได้ทำอยู่ในห้องปฏิบัติการที่ ศูนย์ความเป็นเลิศฟันที่ใกล้ๆกับฟันเทคค่ะก็คือของนุกเนี่ยเป็นศูนย์ความเป็นเลิศของ
อืม
ออร์แกนิกค่ะซึ่งทั้งฟันเทคและออร์แกนิกตรงนั้นเนี่ยที่เป็นแลบข้างๆกันค่ะก็คือแต่ละแลบเนี่ยก็คือมีความพร้อมมากๆเหมือนเพื่อนที่ทำอยู่ที่แลบข้างๆกันเนี่ยก็คือ เข้าแลบอะไรเงี้ยค่ะเป็นเวลาแล้วก็มีการใช้อุปกรณ์ที่ บางทีเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะ advance มากๆเลยค่ะก็คือมีโอกาสได้ใช้ค่ะแล้วก็
อืม
เหมือนกับที่เห็นเราไปใช้ชีวิตอยู่ในแลบกันอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำแลบกันทั้งวันอะไรอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ อ้าว พวกพี่ก็เข้าใจว่าการอยู่ในแลบของน้องๆนี่คือทำงานหนักมากคือแบบยุ่งหัวฟูเลยอะไรอย่างเงี้ยในความเป็นจริงไม่ใช่เหรอคะ
เผื่อเผื่อน้องๆจะ เผื่อน้อง ใช่ค่ะเหมือนน้องๆมปลายจะรู้สึกว่าเอ้ยแบบต้องไปอยู่แลบทั้งวันแน่เลยจะต้องเหนื่อยแน่ๆเลยจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะที่พี่ไปอยู่แลบกันเนี่ยก็คือมีช่วงเวลาของทำแลบบางทีเรา
อืม อืม
สมมติเราตั้งปฏิกิริยาไว้ไงค่ะมันต้องใช้เวลา2-3 ชั่วโมงแล้วก็อ่ะไปเซตไว้เสร็จปุ๊บแล้วก็ออกมาสั่งพิซซ่าสั่ง
อืม
KFC มากินกันก่อนอะไรอย่างงี้
อ้าวความจริงถูกเปิดเผยแล้ว
ที่แลบอะไรอย่างงี้ค่ะ ใช่บางทีก็มีแบบเออเอางานมาทำอะไรเงี้ยค่ะก็คือจริงๆแล้วการที่เราไปอยู่แลบทั้งวันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปเหนื่อยไปทำแลบอะไรอย่างงี้อยู่ทั้งวันค่ะใช่ใช่
อืม อืมด้วยความที่เขามีห้องที่แบบแยกเป็นสัดส่วนเหมือนที่น้องออนบอกอะเนาะว่าตรงนี้เป็นที่สำหรับทำแลบห้องนี้เป็นห้องอาหารห้องนี้ห้องประชุมห้องนี้
ใช่ค่ะ
discuss ได้มันทำให้น้องสามารถใช้ชีวิตอยู่ในแลบได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
นี่มีแอบนอนกันบ้างไหมคะเนี่ย
มีบ้างค่ะถ้าแบบงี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 บหน่อยหน่อยๆ
พูดเบาๆนะคะระหว่างรอเนาะก็ต้องมีพักสายตากันบ้างเรื่องของการทำห้องแลบเรื่องของนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วทีนี้น้องอยู่ถึงปี4แล้ววลัยลักษณ์เนี่ยมีจุดเด่นมากในเรื่องของการสหกิจศึกษา
อืม
เพราะว่าเราตอนนี้เนี่ยเรามีการสหกิจศึกษาถึง8เดือนเลยทราบว่าหนึ่งในนี้มีคนหนึ่งไปสหกิจศึกษาต่างประเทศใครเอ่ย
มีค่ะ
หนูเองค่ะ
มี
ไปที่ไหนคะ
<laughs> ไปที่เกาหลีใต้ค่ะเป็นสถาบันที่เป็นหน่วยงาน
อืม
Plasma Bioscience Research Center อยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
ค่ะ แบบนี้ต้องพูดภาษาเกาหลีได้แล้วสิ
ก็ อ๋อไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะก็
ไปจีบโอป้ามาหรือเปล่า
ไม่ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ทำงานด้วยก็คือ
อืม
อยู่ปริญญาโทปริญญาเอกเขาก็มีครอบครัวกันแล้วค่ะ ก็เลย
อืม
คุยกันแบบว่าเพื่อนร่วมงาน ให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้กันค่ะ
อืม ค่ะทำไมถึงเลือกไปที่เกาหลีใต้ล่ะคะ
คือ จากที่บอกไปค่ะว่า ทำงานเกี่ยวกับชีวะแล้วก็เอาฟิสิกส์เข้ามาช่วยค่ะแล้วก็ เห็น จากการศึกษาดูที่หลายๆที่อะค่ะก็เห็นว่าที่เกาหลีอะค่ะเป็นศูนย์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีอาจารย์ท่านเก่งๆที่แบบว่าทำอยู่ที่นั่นนะคะก็เลยรู้สึกว่าสนใจที่จะไปที่นี่ค่ะก็เลยขอืทุนไปที่นู่นค่ะ
อ ม อ๋อก็คือไปแบบไปฟรีด้วยมีทุนให้
ใช่ค่ะก็เป็นทุนสนับสนุนค่ะของพสวทค่ะ
อืม ค่ะทุนบอกจำนวนได้ไหมคะว่าเขาให้ทุนเราเนี่ยกี่บาท
อันนี้ก็แล้วแต่ rate ของแต่ละประเทศค่ะแล้วก็แล้วแต่ว่า
อืม
ใน รุ่นนั้นเราขอไปเท่าไหร่ด้วยค่ะก็จะไม่เท่ากันในแต่ละปีค่ะ
อืม ค่ะแล้วการไปสายกิจศึกษาต่างประเทศแบบนี้เนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้างคะ
โอ้สำหรับหนูนะคะก็คือให้เยอะมากๆไม่ใช่แค่ให้ด้านการศึกษาด้านความรู้คือรวมถึงให้ประสบการณ์ด้วยค่ะรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์นอกห้องเรียนที่แบบสำคัญมากๆในชีวิตไปกะมันเป็นการเหมือนเปิดโลกใหม่ๆก็คือใช้ชีวิต เหมือนจากคนเดียวครั้งแรกแต่ว่าก็คือในความคนเดียวนั้นนะคะก็คือมีคนรอบข้างที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนคอย
อืม
support อยู่ตลอดคอยช่วยเหลือ ได้แบบว่าเดินทางไปในที่ต่างๆคนเดียวหรือว่าได้ใช้ชีวิต คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีการ
อืม
support จากเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็เพื่อนที่อยู่ที่นู่นไม่ว่าจะเป็นคนเกาหลีหรือว่าคนต่างชาติที่อยู่ในแลบเดียวกันก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะ
ได้เพื่อนใหม่มาด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้เจอกับนัก ชีวะเก่งๆนักฟิสิกส์เก่งๆนักวิทยาศาสตร์เก่งๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าได้ประสบการณ์เยอะมากเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะคะทางนี้ล่ะเราไปสายกิจศึกษาที่ไหนมา
ของนุกไปเป็นศูนย์วิจัยที่สวทชค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คืออันนี้เนี่ยเป็นการติดต่อจากทางด้านอาจารย์ค่ะก็ได้ติดต่อให้แล้วก็อาจารย์ก็ถามเราว่าเราเนี่ยอยากจะไปสหกิจที่ไหนและอาจารย์ก็แนะนำตัวสวทชมาเนื่องจากว่าเป็นแบบเหมือนศูนย์วิจัยอะไรเงี้ยค่ะให้ไปดูว่านักวิจัยเนี่ยเขาทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนของทั้งนุกและออนเนี่ยเรียนจนจบปริญญาเอกอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งอาชีพเลยเนี่ยที่นิยมที่จะทำกันเนี่ยก็คือการเป็นนักวิจัยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปดูว่าจริงๆแล้วนักวิจัยเนี่ยเขาทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็ส่วนของนุกเนี่ยก็ไปที่นาโนเทคค่ะก็เป็นการศึกษาเกี่ยวกับ
อืม อืม ค่ะ
นาโนค่ะเกี่ยวกับวัสดุนาโนอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ไปดูได้ไปเปิดโลกมากๆเลยค่ะว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วนักวิจัยเขาทำงานกันยังไง การใช้ชีวิตของวัยทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็คือได้ปรับตัวได้อะไรเยอะมากเลยค่ะ
ได้ประสบการณ์การทำงานจริงกลับมา
ใช่ใช่ค่ะ
ได้เพื่อนใหม่มาไหมคะ
มีได้เพื่อนใหม่ด้วยค่ะได้ connection มาเต็มหมดเลยค่ะ
อืมเยอะมากเลยเมื่อกี้น้องบอกว่าทั้งสองคนเนี้ยมีเป้าหมายจะเรียนต่อจนถึงปริญญาเอกเลย
ใช่ค่ะ
โอ้จะเป็นด็อกเตอร์กันแล้วนะคะน้องๆคือมีความฝันชัดเจนมากนอกจากพอจบปริญญาเอกแล้วก็เห็นถึงอนาคตเลยว่าอยากเป็นนักวิจัยแน่นอน
ใช่ค่ะ
ทั้งสองคนเนี้ยเป็นเด็กทุนด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะของเราเป็นทุนพสวทค่ะทั้งสองคนค่ะ
ค่ะทุนพสวท 5.5 ล้านบาทใช่ไหมคะพี่จำได้
5.5 ล้านบาทค่ะ
ถ้าน้องนุกมาเนี่ยต้อง 5.5 ล้านบาทตอนนี้มีกี่ทุน
ตอนนี้เหลือ4ทุนเท่านั้นค่ะ TCAS นะคะรอบสุดท้ายนะคะเตรียมสมัครกันนะคะน้องๆค่ะ
สี่ทุนสุดท้ายกับทุนเรียนฟรี 5.5 ล้านบาท
ใช่ค่ะ
ถ้าใครเข้ามาเรียนโดยรับทุนพสวทแล้วจะมีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง
เยอะแยะมากมายมากเลยค่ะแล้วเข้าสู่ช่วงขายของเลยนะคะ
อ่า ค่ะย้ำกันสักนิดนึงเพราะหนูเพิ่งมาแล้วก็ยังมีโอกาสอีกอ่ะอ๋อเอาเลยค่ะ
ค่ะก็คือทุนพสวทเนี่ยนะคะเราจะมีให้ทั้งค่า ค่าธรรมเนียมการศึกษานะคะหรือว่าค่าเทอมนะคะแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะถึงประมาณ7,000กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะต่อเดือนค่ะใช่ค่ะแล้วก็ยังจะมีค่า
ค่ะ ต่อเดือน อ่า
textbook ค่ะค่าหนังสือนะคะแล้วก็ยังมีค่าของคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะก็คือจบครบในทุนเดียวเลยค่ะ
อุปกรณ์การเรียนทั้งหมดคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตก็สามารถขอจากทุนนี้เอาทุนนี้ไปใช้ได้ว่างั้นเถอะ 3 อย่างนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนด้านของวิทยาศาสตร์แน่นอนว่ามีทุนให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
5.5 ล้านบาทกับทุนพสวทมีทั้งเรียนฟรีนะคะมีค่าใช้จ่ายรายเดือนให้ 7,000 บาทเนาะต่อเดือนรวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนด้วยนอกจากนี้แล้วสิทธิประโยชน์อื่นๆได้อะไรอีก
ใช่ค่ะ สิทธิประโยชน์อื่นๆนะคะก็คือจะมีในส่วนของทุนสนับสนุนในการทำวิจัยค่ะก็คือเหมือนจะมีให้เป็นทุนในการทำวิจัยทั้งวิจัยระยะสั้นหรือจะเป็นการทำวิจัยในมหาวิทยาลัยเงี้ยค่ะก็จะมีเงินทุนสนับสนุนให้ตลอดค่ะคือทางทุนเนี่ยก็คือส่งเสริมทางด้านนี้มากๆค่ะ
อืม ค่ะนอกเหนือจากนี้เด็กทุนได้รับการดูแลเป็นพิเศษแน่นอน
ก็จะมีเป็น ค่ายค่ะค่ายสำหรับเด็กทุนพสวทนะคะก็จะเป็นค่ายภาคฤดูร้อนค่ะซึ่งก็จะให้นักศึกษาทุนพสวทจาก ทั่วประเทศเลยค่ะ10ศูนย์เนี่ยมาเจอกันค่ะแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันทำให้เราเนี่ยได้มี connection กับเพื่อนๆจากศูนย์อื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะได้แลกเปลี่ยนกันค่ะ
ออนไม่ช่วยเพื่อนเลยนะ <laughs> ไม่ช่วยเพื่อนขายของเลยนะคะน้องออน
หนูขายของไปหมดแล้วค่ะก็คือเป็นทุนที่ดีมากเลยค่ะเหมือนกับว่าที่หนูได้ไปสหกิจที่เกาหลีใต้ก็คือเป็นเงินทุนวิจัยระยะสั้นต่างประเทศของทุนพสวทค่ะก็รู้สึกว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็คือทุนนี้ก็คือให้โอกาสให้สิ่งต่างๆแบบเยอะมากๆเลยค่ะ
แล้วถ้าน้องๆสนใจจะสมัครทุนนี้เนี่ยน้องต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อืม
ก็คิดว่านะคะน้องๆก็ ตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะเรียนวิทยาศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นสนใจสาขาชีวะเคมีคณิตศาสตร์หรือว่าฟิสิกส์นะคะก็แค่น้องๆมีความตั้งใจแล้วก็ ชอบในสายนี้นะคะก็คิดว่า น่าจะเหมาะกับน้องๆค่ะทุนนี้
อื และที่สำคัญต้องรักษาเกรดเฉลี่ยด้วย
ก็ใช่
ใช่ค่ะ
เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ
3.00นะคะต้องรักษาไว้ใช่
3.00 ขึ้นไป
ใช่ค่ะ
สำหรับน้องๆ 5.5 ล้านบาทนี้เรียนฟรีตั้งแต่ปตรียันปเอกไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะยาวๆไปเลยค่ะ
อยู่ยาวๆไปเลยเรียนฟรีถึงปริญญาเอกเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะยิ่ง
ค่ะ
ใช่ใช่
เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันต้องเปิดโลกอยู่ตลอดเวลายิ่งมีทุนวิจัยให้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆสำหรับน้องคนไหนที่สนใจด้านของวิทยาศาสตร์
ใช่ ค่ะ
อ่ะทั้งสองคนตั้งแต่อยู่วิทยาศาสตร์มาสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยน้องรู้สึกประทับใจอะไรกับสำนักวิชานี้หรือสาขาที่น้องๆเรียนอยู่บ้างคะ ค่ะ
สำหรับหนูนะคะก็คือประทับใจ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็รวมถึงอาจารย์นะคะ ในสำนักวิชาวิทยาศาสตร์มากเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามีความเป็นกันเอง มีความใส่ใจ มีความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็ทุกคนเนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ มีความรักใคร่กันดีมากเลยค่ะ รู้สึกว่าโชคดีมากค่ะ ที่ว่าเลือกเข้ามาเรียนสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ บอกอะไรน้องๆนิดนึง ถ้าน้องๆดูอยู่แล้วอยากเรียนสาขานี้เนี่ย
ค่ะ ถ้าน้องๆสนใจในวิทยาศาสตร์นะคะ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเรามี หลายๆอย่างที่อยากให้น้องๆเนี่ยมาเผชิญดูนะคะว่าชีวิตจะเป็นยังไง ถ้าสมมติว่าอยู่ที่นี่จะสนุกมากแค่ไหนก็อยากให้ลองมาดูกันค่ะ
คือถ้าไม่เชื่อที่พวกพี่พูดก็เข้ามาได้ แต่ถ้าอยากเจอพี่ออนก็สมัครมาเลยมาเรียนได้เลยในสาขาชีวะ
ใช่ค่ะ มาเรียนเลยค่ะใช่ค่ะ ชีววิทยาสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะฝั่งนี้ล่ะเราประทับใจอะไรบ้างน้องนุ๊ก
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือประทับใจตั้งแต่ตอนมาสัมภาษณ์เลยค่ะประทับใจ ก็คือตอนนั้นเนี่ยมีรุ่นพี่ค่ะมารับเราแล้วก็แบบพาเราไปสัมภาษณ์นะคะแนะนำเราว่าเอ้ยต้องทำเตรียมตัวยังไงอาจจะมีสัมภาษณ์ยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็คือรุ่นพี่ตอนนั้นดีมาก
รุ่นพี่ก็ดูตื่นเต้นที่จะได้มีน้อง
และ ใช่ใช่ค่ะรุ่นพี่ดูลุ้นกับเราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้เข้ามาเรียนที่นี่แล้วใช่ไหมคะก็การดูแลของรุ่นพี่ก็ยังเหมือนเดิมค่ะแล้วก็มีการ มีนัดกันไปเลี้ยงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะมีการจับสายรหัสกันอะไรเงี้ยค่ะมีพี่เทคน้องเทคอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
น่าจะหลายสายอยู่นะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะอะไรนะ
เพราะว่าน่าจะกินหลายรอบ
ใช่ค่ะ
<laughs> ดูจากตัวตอนนี้แสดงว่าอาหารอร่อยด้วย
ใช่ค่ะนอกจากที่พี่ๆจะเลี้ยงเราดีแล้ว
ค่ะ
อาจารย์ค่ะก็คือเลี้ยงเราดีมากๆเลยค่ะก็เหมือนกับมีเราก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็จะพาไปเลี้ยงทุกเทอมเลยค่ะของนุ๊กเนี่ยอาจารย์พาไปเลี้ยงทุกเทอมเลยค่ะใช่ค่ะก็ตัวเท่านี้เลยค่ะตอนนี้
<laughs> หมายถึงดูแลดีมากดูแลแม้แต่เรื่องของอาหารการกิน
ดูแลดีดูแลดีมาก ใช่ค่ะ
support สุดๆ เพื่อไม่ให้น้องๆเครียดในระหว่างทำแลบนะคะดูแลมากอ่ะสำหรับน้องคนไหนที่อยากจะเข้ามาเรียนเป็นครอบครัวเดียวกันกับสาขาเคมีสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ล่ะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหม
ก็อันดับแรกนะคะถ้าน้องๆรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบทางด้านสายวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยก็อยากให้มาลองเรียนที่สำนักวิชาวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยลักษณ์นะคะเพราะว่ายังไงเนี่ยน้องๆเข้ามาเรียนปุ๊บเนี่ยน้องๆจะได้ค้นหาตัวเองอีกทีนึงว่าน้องๆเนี่ยชอบในสาขาไหนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าตั้งมั่นอยู่แล้วนะคะว่าตัวเองเนี่ยต้องการที่จะเรียนวิทยาศาสตร์ไปยาวๆเลยแล้วก็ชอบมากๆในส่วนนี้นะคะก็แนะนำเลยค่ะทุนพสวทนะคะ4ทุน 5.5 ล้านค่ะเหลือ4ทุนค่ะ
ยังคงขายของเหมือนเดิมกับ
ยังคงขาย
4 ทุนสุดท้าย 5.5 ล้านบาท ทุนพสวทนะคะ และวันนี้ค่ะคือเรื่องราวของน้องๆทั้งสองคนจากสาขาชีววิทยา และสาขาเคมี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ตามข้อความที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆมากนะคะ ขอขอบคุณนางสาวกฤติยาอักษรนามหรือน้องออนนะคะ และน้องนุกค่ะนางสาวชนิดาจักรวรรดินักศึกษาจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์เชิงคำนวณชั้นปีที่ 4 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ ดิฉันและผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านรวมทั้งทีมงานของ Walailak Channel ต้องขอลาไปก่อน พบกันครั้งหน้าในรายการ Walailak Moving Forward สวัสดีค่ะ